สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิง Chunya Leelarungrit นะคะ วันนี้หนูจะมาสอนทำโจทย์ตรีโกณมิติ 5 ข้อ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ มาค่ะ ข้อแรก <coughs> ข้อแรกโจทย์บอกว่าจากรูปจงหาความยาวด้าน AB ด้าน AB ที่เขาให้หาก็คือด้านนี้เนาะ เราจะมาวาดรูปต่อจากที่โจทย์เขากำหนดให้ก่อน เราก็จะลากเส้นออกมาได้เป็นอย่างนี้เนาะ เราจะกำหนดให้จุดเนี้ยเป็นจุด D มาดูกันตอนแรกเลยก็คือโจทย์เนี่ยเขาไม่ได้กำหนดอะไรมาให้ใช่ไหม แต่ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ย เราจะเจอด้านนี้ 6 8 10 แล้วก็8อีกรอบนึง เราจะเห็นได้ว่าถ้ามันเอามาบวกกันเนี่ย มันก็จะได้ด้านนี้พอดี เพราะฉะนั้นด้านนี้เนี่ยมันก็จะเท่ากับ 32 อีกด้านหนึ่งโออีกด้านหนึ่งทำเหมือนกันเลย ก็จะเป็นด้านแนวนอนก็คือ 6 8 10 เอามาบวกกันจะได้ 24 เราก็จะเขียนไปเลยว่าด้าน AD เนี่ยได้ 32 DB ได้ 24 ต่อมาเราจะแทนค่าหาด้าน AB นะคะ สูตรพีทาโกรัสบอกว่า a กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับ c กำลังสองเราก็จะแทนค่าไปเลยก็คือ 32กำลังสองบวก 24กำลังสองเท่ากับ ab กำลังสองนะ เราบวกกันได้แล้วเนี่ยจะได้ 1,600 เท่ากับ ab กำลังสองเพราะฉะนั้น ab เดียวก็คือ 40 เท่ากับ ab เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบงองูนะคะ มาข้อที่ 2 ข้อที่ 2 โจทย์ต้องการหาด้าน AF มีความยาวเท่าไหร่ AF ก็คือด้านนี้ จะเห็นได้ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ของพีทาโกรัสก้นหอย โดยข้อนี้เนี่ยเราจะเริ่มทำจากการหาด้านของสามเหลี่ยม ABC ก่อนก็คือด้านนี้ ด้านนี้เนาะ โอเคมาเริ่มเลย รูปแรกที่หนูกำหนดให้ก็คือรูป ABC เขากำหนดให้ว่าด้าน AB เนี่ยยาวรูท3ด้าน BC ยาวรูท3เหมือนกัน เอามาแทนในสูตรพีทาโกรัสก็จะได้เป็นรูท3กำลัง2บวกรูท3กำลัง2ก็จะได้เป็น3บวก3เพราะฉะนั้น AC ก็จะเท่ากับรูท6ต่อมารูปที่ 2 รูปที่2เนี่ยเราก็เอารูท6มาทำต่อ ก็จะได้เป็นรูท6กำลัง2บวกรูท3กำลัง2จะเป็น6บวกกับ3ได้9เพราะฉะนั้น AD เท่ากับรูท9รูปที่ 3 เราก็จะเอาจากรูปที่2เนี่ยมาทำต่อเหมือนเดิมเลย ก็จะได้เป็น9บวกกับ3ได้เป็น12 12ทำเป็นรูทได้2รูท3นะคะ ต่อมารูปที่ 4 ก็คือรูปสุดท้าย รูปที่เราจะหาด้าน AF เราได้2รูท3ก็คือตรงนี้เป็น2รูท3เราจะเอามาทำต่อเหมือนเดิม โอ้2รูท3กำลัง2ได้12บวกกับ3เพราะฉะนั้น AF ได้15ใส่รูทดังนั้นคำตอบสุดท้าย AF เท่ากับรูท15ข้อนี้ตอบงองูค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ โจทย์ให้หาพื้นที่ของสามเหลี่ยม ABC ก่อนอื่นเลยเนี่ย สามเหลี่ยมรูปนี้เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วเพราะว่ามุมที่ฐานเนี่ยมีขนาดเท่ากัน เราก็จะแบ่งรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนี้ก่อนให้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก แบ่งลงมาเส้นตั้งฉากกับฐานแสดงว่าสองฝั่งนี้เท่ากัน <coughs> เรารู้มุมของมุมที่ฐานเนาะเราก็จะแทน ตรงนี้เป็น A นะคะ ตรงนี้เป็น B ตรงนี้เขาให้มุม 30 องศามา เราต้องการรู้ด้านที่มันเป็น B เนาะเราก็ใช้ sin เลย ก็จะเป็น sin 30 เท่ากับข้ามฉากข้ามฉากคือ A แล้วก็ฉากคือ 10 ก็จะเป็น A ส่วน 10 sin 30 คือ1ส่วน2จับเท่ากันได้1ส่วน2เท่ากับ A ส่วน 10 ย้ายข้างได้ A เท่ากับ 5 ต่อมาอีกฝั่งหนึ่ง นะคะ ก็จะเป็น cos 30 เท่ากับ b ส่วนด้วย 10 cos 30 คือรูท3ส่วน2เท่ากับ b ส่วนด้วย 10 ย้ายข้าง b ได้เท่ากับ5รูท3รู้ค่าเสร็จปุ๊บ เราจะเอามาหาพื้นที่สามเหลี่ยมมุมฉาก เอ้ย หาพื้นที่สามเหลี่ยมอย่างเดียว พื้นที่สามเหลี่ยมบอกว่า สูตรเนี่ยก็คือเศษ1ส่วน2คูณฐาน คูณสูง แต่ในที่นี้เนี่ยฐานเรารู้ว่า b เนี่ยมันคือ5รูท3เนาะ แต่ว่าเรารู้แค่มันคือฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องคูณ2เข้าไป ก็จะได้เป็น1ส่วน2คูณ2คูณกับฐานก็คือ5รูท3แล้วก็คูณกับสูง สูงเราได้เป็น5เนาะก็คือ a ตัดกันได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบได้เป็น25รูท3ตอบข้อ คอควายค่ะ ต่อไปข้อที่4ต่อมาข้อที่4นะคะ ข้อที่4โจทย์บอกว่าถ้า sin b ลบ cos b เท่ากับ a แล้วจงหาค่าของ sec b ลบ cos ลบ cosec b มีค่าตรงกับข้อใด ก่อนอื่นเลยเราก็เขียนโจทย์นะ เขียน sec b ลบ cosec b ลบ1ส่วน cos b ลบ1ส่วน sin b จะเท่ากับ เขียนมาทางนี้ sin b ลบ cos b ส่วนด้วย sin b cos b นำมาแทนค่านะคะ เราก็จะได้เป็น a เนี่ยส่วนด้วย1ส่วน a กำลัง2ส่วนด้วย2ต่อไปเราจะจัดรูป ต่อมาให้ตรงตามช้อยที่มีเราจะได้เป็น 2a ส่วนด้วย1ลบ a กำลัง2อันนี้คือคำตอบค่ะ ข้อนี้เลยตอบเป็นข้ององูค่ะ ต่อมาข้อที่5โจทย์บอกว่ากำหนดให้ tan a คือ3ส่วน4 tan b คือ5ส่วน12จงหาค่าของ tan a บวก b tan a บวก b เนี่ยมีสูตรว่า tan a บวก tan b ส่วนด้วย1ลบ tan a tan b นะคะ ก็จะได้เป็น tan a บวก tan b ส่วนด้วย1ลบ tan a tan b แทนค่าเราก็จะได้เป็น 14 ส่วน 12 ส่วนด้วย 33 ส่วนด้วย 48 หารกันเสร็จปุ๊บจะได้เป็น 56 ส่วนด้วย 33 ข้อนี้เลยตอบเป็นงองูนะคะ ในวันนี้หนูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ